ค่ะเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากใบความรู้ให้เด็กอีกรอบหนึ่งว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆคงรู้อยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำแสงอากาศธาตุอาหารนะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปพืชจะเป็นยังไงอ่านะคะมาดูกันเลยถ้าขาดน้ำพืชก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปแต่ถ้าขาดแสงพืชก็จะใบซีดเหลืองและก็ตายนั่นเองนะคะและถ้าขาดอากาศล่ะคะจะแห้งเหี่ยวและก็ตายเป็นที่สุดและถ้าขาดธาตุอาหารก็จะเป็นโรคและก็ตายในที่สุดนั่นเองนะคะ ค่ะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะต้องการน้ำแสงอากาศและธาตุอาหารนะคะเด็กๆคงพอเรียนรู้กันไปบ้างแล้วนะคะและคงพอจะบอกคุณเจได้แล้วนะคะว่าพืชที่มีดอกเรียกว่าพืชดอกนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขณะเจริญเติบโตนะคะมีรูปร่างลักษณะต่างๆนะคะในระยะต่างๆที่แตกต่างกันไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเมล็ดนะคะขณะงอกนะคะก็จะมีการเปลี่ยนรูปร่างนะคะมีรากมีลำต้นมีใบและมีจำนวนของรากและใบเมื่อต้นพืชเจริญเติบโตก็จะมีการสร้างดอกนะคะเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นะคะแล้วเมื่อสืบพันธุ์แล้วดอกก็จะเปลี่ยนเป็นผลนะคะภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะเรื่องนี้เด็กคงจะพอจะเข้าใจแล้วการมีรูปแบบที่คงที่ซ้ำเดิมหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่านะคะเป็นวัฏจักรนะคะเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะเด็กๆลองคิดดูสิคะถ้านำเราเรานำเมล็ดนะคะไปไว้นะคะโดยไม่นำไปปลูกจะมีผลต่อวัฏจักรไหมนะคะอ่ะและเด็กรู้ไหมคะว่า อ่ะน้ำและธาตุอาหารเนี่ยนะคะของพืชส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ในดินนั่นเองนะคะเด็กๆเดี๋ยวในการเรียนครั้งถัดไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันแล้วเด็กคงพอรู้แล้วนะคะว่าการมีรูปแบบที่คงที่ซ้ำเดิมหมุนเวียนกันไปเราเรียกว่าวัฏจักรนะคะดูจากในรูปภาพนี้เลยนะคะจะให้ตรงนี้เป็นหมายเลขหนึ่งกันแล้วกันนะคะเด็กๆเขามีการ นำพืชไปวางไว้แล้วก็รดน้ำแล้วก็มีอากาศที่พอเหมาะนะคะอ่ะสอง เด็กสังเกตได้เลยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะพืชจะมีการอ่ะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเรื่อยๆนะคะและเพราะว่าเขามีการเจริญเติบโตเด็กสังเกตดูนะคะสุดท้ายนะคะเริ่มจากเมล็ดเมล็ดกลายเป็นต้นกล้านะคะแล้วก็เจริญเติบโตนะคะเป็นพืชที่โตเต็มวัยแล้วก็มีดอกนะคะมีผลด้านในของผลน่ะมีเมล็ดนะคะด้านในของผลน่ะมีเมล็ดนะคะ อ่ะแล้วเมล็ดเนี่ยพอได้รับน้ำอากาศที่พอเหมาะก็จะงอกอีกรอบหนึ่งหมุนเวียนไปแบบเนี้ยไปเรื่อยจนทำให้เรารู้ว่านะคะพืช ดอกมีวัฏจักรเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วัฏจักรของพืชดอกยกตัวอย่างให้ดูไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกที่เป็นข้าวโพดแตงกวานะคะมะพร้าวนะคะแล้วก็ มะม่วงนั่นเองนะคะตัวอย่างนะคะต่อไปนะครูมอบหมายให้เด็กทำงานนะคะแบบฝึกท้ายบทนะคะบทที่สองสิ่งมีชีวิตในหน้าที่ห้าสิบสี่ถึงหน้าห้าสิบห้านะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย นะคะเด็กดูนะคะแบบฝึกท้ายบทนะคะที่สองสิ่งมีชีวิตข้อที่หนึ่งจากรูป สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตก่อนอื่นให้เด็กสังเกตที่รูปภาพก่อนนะคะใช้สีแดงนะคะวงกลมล้อมรอบสิ่งมีชีวิตอ่าดูก่อนนะคะมนุษย์นะคะเรามาดูพร้อมกันนะคะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตอะไรอีกคะเด็กๆนกนะคะแล้วก็หญ้าถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะใช้ สีสีม่วงนะคะวงกลมล้อมรอบสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ดวงอาทิตย์ ลูกบอล นะคะ ก้อนเมฆ มีอะไรอีกคะหมวก เสื้อผ้า รองเท้าถือว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตอ่ะพอเราหาคำตอบได้เราก็จะ ตอบคำถามได้แล้วสิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง อ่ะมนุษย์หญ้านกและสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะครูจะยกตัวอย่างมาแค่สามตัวอย่างนะคะเช่นลูกบอลเมฆดวงอาทิตย์อ่ะเราไปดูข้อที่สองกันเลยนะคะสิ่งมีชีวิตแตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไรเด็กคงจำได้นะคะสิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่สำคัญอยู่ทั้งหมดเจ็ดลักษณะอ่าสิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตกินอาหารหายใจสืบพันธุ์ขับถ่ายเคลื่อนไหวและตอบสนองต่อสิ่งเร้าแต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถทำได้นั่นเองนะคะข้อที่สาม เรียนรู้ รู้ได้อย่างไรว่าพืชมีการเจริญเติบโตรู้ได้ยังไงคะเด็กๆสังเกตจากอะไรนะอ่านะคะอาจจะสังเกตจากลำต้นที่สูงขึ้นและใบมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือมีจำนวนมากขึ้นนั่นเองค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะข้อที่สี่ถ้าขาดสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตจะส่งผลต่อพืชอย่างไรเด็กๆคงพอจะบอกคุณครูได้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้างอ่ามีดังนี้เลยน้ำแสงอากาศและธาตุอาหารนั่นเองถ้าขาดน้ำจะเป็นยังไงนะคะเหี่ยวเฉาและตายถ้าขาดแสงล่ะคะเด็กๆใบซีดเหลืองและตายถ้าขาดอากาศเหี่ยวแห้งและตายในที่สุดส่วนถ้าขาดธาตุอาหารก็จะทำให้พืชเป็นโรคและตายในที่สุดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ห้ามะละกอเป็นพืชดอกชนิดหนึ่งในขณะที่เจริญเติบโตมะละกอมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างและการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นวัฏจักรชีวิตหรือไม่เพราะเหตุใดอ่ะมะละกอก็ถือเป็นพืชดอกชนิดหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงของมะละกอก็คงไม่แตกต่างจาก วัฏจักรชีวิตของพืชทั่วไปนะคะก็คือเริ่มเป็นต้นกล้าเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ที่โตเต็มวัยนะคะเป็นต้นที่มีดอกมีผลและเด็กจำได้ใช่ไหมคะด้านในของผลจะมีอะไรอยู่นะคะมีเมล็ดนั่นเองนะคะพอเมล็ดร่วงหล่นลงพื้นดินถ้าได้รับน้ำและอากาศที่เหมาะสมก็จะเจริญเติบโตนะคะงอกแล้วก็เป็นต้นกล้าอีกรอบนึงหมุนเวียนไปเช่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของต้นมะละกอจึงเป็นวัฏจักรชีวิตเพราะมีการเติบโตหมุนเวียนเป็นรูปแบบที่ซ้ำเดิมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจาก ที่เรียนเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะสำหรับการเรียนในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ